สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้วันที่ 11 มกราคม 2566 ตั้งแต่เช้าวันนี้นะครับ สภาพอากาศ ในตอนนี้ ยินดีต้อนรับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับเข้าสู่ สุทธิชัยชาแนลนะครับ ในเช้าวันนี้นะอากาศครึ้มนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อตอน ตี 4 ตี 5ในวันนี้นะครับที่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร มีฝนตกนะครับ ฝนตก แต่ไม่หนักเท่าไหร่นะครับฝนตก พรำๆฟ้ายังมืดนะครับยังไม่ สว่างเลยนะครับ ยังมีเมฆหมอกปกคลุม นะครับ แต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับเหลือปล่อยๆนิดๆอากาศตอนนี้22องศานะครับ มีความเย็นลง มากเลยนะครับ ทุกวันไม่เย็นขนาดนี้นะครับมีลม อันนี้ไม่มีลมนะครับแต่มีฝนนะครับ ไม่มีลมแต่มีฝนตก เห็นไหมครับยังครึ้ม นะครับ มีฝนตกนะครับ ให้ท่านเห็นสภาพอากาศนะครับ มืดครึ้ม มืดครึ้มใช่ไหมครับ <laughs> เดินไปหน่อยเนาะเดินไปหน่อยไปดู มืดครึ้มเป็นหมอก บางๆแต่ว่าพระอาทิตย์ไม่ขึ้นนะครับนี่ทางทิศตะวันออก พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น ตอนนี้ก็ เกือบจะ9 โมงนะครับพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย นะครับ โอ้ดูสิ มืดปึ๊บเลยนะครับ ฟ้ามืดตึ๊บเลยนะครับดูท้องฟ้าสิครับ ท้องฟ้าดูท้องฟ้า ฟ้ามืดครึ้ม ให้ท่านดู สภาพอากาศนะครับ นี่คือบริเวณของโรงเรียนโรงเรียนพัฒนพิทยาคม อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ อากาศสภาพอากาศเป็นแบบนี้นะครับ เช้าเนี่ยสายมาแล้วไม่ใช่เช้าสายแล้ว แต่ยังหนาวเหน็บเลยนะครับ หนาวเหน็บของทางนี้ก็เพียงไม่มีลมดีไม่มีลม แต่22องศานะครับหนาว22องศาก็ไม่เหน็บเท่าไหร่ <laughs> พอทนได้ ผมนุ่งเสื้อห่มผ้าก็อบอุ่นแล้วนะครับ นี่ครับ ที่อื่นเป็นยังไงครับ FC ครับ ที่นี่เป็นแบบนี้นะครับ เครื่องเดี๋ยวจะให้ท่านดู ชัดๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับสภาพอากาศนะครับ เป็นจะอย่างนี้เลย ดูท้องฟ้านะครับ
ขณะนี้เวลา 9
ดูมามุมทางทิศ ตะวันออกนะครับ ยังมืดครึ้ม มีเมฆหมอกนะครับมีเมฆหมอก มีเมฆหมอกนะครับ เย็น พอประมาณนะ <laughs> เย็นพอประมาณ22องศาครับ มีป่าไม้ ไม่มีภูเขาครับแต่ว่าก็หนาวนะ ไม่มีภูเขาครับ อากาศเป็นอย่างนี้นะครับครึ้มๆมืดๆครึ้มๆ ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ ยังมี เม็ดบางๆปอกแป๊กบางๆนะครับ มันหยุดตกแล้ว นี่แหละครับสภาพอากาศ ที่จังหวัดอื่นก็คงจะไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้า ไปทางเหนือไปทางนครพนม ไปทางหนองคายก็น่าจะ หนาวพอสมควรแล้วนะครับ คงจะหนาวมากเชียวละเนาะ แต่ทางนี้ก็เท่านี้นะครับมีความหนาวแค่นี้แหละ เนาะ ใส่ชุด <laughs> คลุม นี่คือคลุมกันหนาวไปเลยนะครับ <laughs> คลุมกันหนาว นะครับให้อบอุ่น ให้อบอุ่นนะครับ แค่นี้ก็อุ่นแล้วเนาะ แค่นี้ก็อุ่นแล้วเนี่ยอุ่นแค่นี้ก็เพียงพอ นะครับ ครับ สำหรับ คลิปนี้ก็จะรายงานสภาพอากาศให้ท่านได้รับทราบกันนะครับในเขตอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร ส่วนสุทธิชัย ชาแนลก็ต้องขออนุญาต ลงคลิปแต่เพียง เท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะนำเสนอท่านต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ